ครับเตาถ่านก็เสร็จไปแล้วครับขุมหนึ่งสำหรับการ ปิด ปากปิด หูลม ก็เรียบร้อยไปประมาณสัก2 มื้อนะครับ พอดีผม กะว่าสิอัดพร้อมกันกับเตานั้น ที่ว่าเลี้ยง แล้วฮอดวันนี้ประมาณ3 มื้อครับ ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆตัดเพราะว่า จากไม้กองใหญ่ๆอยู่ กกพันศาสตร์นี่ ผมก็ตัด จากท่อนใหญ่เนาะ ก็ตัดเคิง ตัดแนว หยังเดือยมันนะ ตัดออกให้มันซื่อแน่แล้วก็ตัดเคิงมานี่แล้วก็ไล่เก็บ ก็จนว่าเกือบ โล่งคันว่าผู้ใดเบิ่งคลิปแรกๆมาสิเห็นรกแหน่จักหน่อยตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้วก็เหลือแต่ปลายไม้พันศาสตร์1 กอง2 กองแล้วก็ไม้ที่มาจาก ของเขานี่ก็ยังปะปลายเดี๋ยวสิกองร่วมกันอีกเทื่อหนึ่ง ส่วน เตา ล่าสุดนี่ผม เลี้ยงแบบว่าสับวางระวาง ไม้ใหญ่ไม้น้อยไม้ใหญ่ไม้น้อย เห็นนะครับ สับเลี้ยงกันแล้วก็เอาไม้ น้อยสอดแซม เกือบสิแนม บ่สอดทั้งหมดแล้วครับนั่น เพราะว่าก็สอดใส่ใส่ใส่สอดใส่ตัดสอดใส่ ก็เลี้ยงจากไม้น้อยบัดนี้ไม้น้อยซ้ำมือกลุ่มประมาณนี้มันบ่มีนะครับมันก็มีแต่เฮานี่ผมก็เลย จับใส่ข้างล่างซะ นี่แล้วก็ไล่ขึ้นมา จากไม้ใหญ่ แล้วก็ไม้ ข้ออันนี้ ถึงมือ มาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนว่ามือบ่ได้ ไม้งามไม้หยังผมตัดใส่หมดเลยครับนี่ ตัดแล้วผมก็เอามาวางใส่หมด ตัวใดเป็นไม้ งอๆหยังผมก็มาใส่เทิงๆนะครับเทิงๆนี่ผมก็เป็นไม้น้อยหมดเลย ไม้น้อยไม้งอๆ ใส่ไป นะครับนี่เทิงๆเทิงๆใส่ไปไม้น้อยซับซับเป็นทอตัวไหนงอๆก็ซับ วางเทิงๆ กะว่ารอบนี้ก็กะว่าใจเย็นในการเอาดินขึ้นนะครับเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะเอาสูงประมาณสัก60 เซน60 เซนก็อยู่ประมาณข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่3ครับบาดนี้ มันล่วงไป ข้อ1ข้อ2ข้อ3นี่ครับ กะว่าจะอยู่ประมาณนี้ ไล่ไปเรื่อยๆบาดนี้ ไม่ดีล่ะครับบาดนี้อยากได้ไม้ให้มันหมดเกือบอันนี้นะครับเกือบหมด ตอนแรกก็กะว่า เอาเมตรหนึ่งซะบ่ อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 90 เซน หรือเมตรหนึ่งผมก็บ่มั่นใจคือกัน เดี๋ยวบ่ทันได้วัดอยู่ เพราะว่าตอนแรกมันก็ อันนี้ ฮะ เดี๋ยวจะมาวัดใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ส่วนเทิงๆ นี่ผมก็กะว่าสิบ่เอาเฟืองใส่ปกปิดนี่ กะว่าเอาสังกะสีปิดเลยบาดนี้ แต่ว่าเอาเฟืองปิดเทิงๆ เอาเฟืองปิดเทิงๆ แล้วก็ดิน แล้วก็ข้างนี่ก็กะว่าสิ ซุเทื่อผมสิเอาเฟืองยัดใส่ในฮูเนาะ บาดนี้ก็สิบ่เอาเฟืองยัดบาดนี้ ก็สิเอาแปะไว้ แปะ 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 แปะไว้ บาดนี้ก็เอาดินลง แต่ว่าดินมันเป็นขี้ดินแบบว่าดินผงได้บาดนี้ มันบ่แม่นดินเปียก เพราะว่าซุมื้อนี้ฝนก็เซาตกมาแหน่ ก็ยังพอได้อยู่ดอกครับ คันว่ามื้ออื่นมื้อฮือเอาดินขึ้นได้นี่ ก็คือสิได้อยู่ แต่ว่าดินตอนนี้ก็บ่น่าสิยากปานใด เพราะว่ามันมีคันดินขึ้นรอบสองข้างเลย นี่คันดินขึ้นสองข้างเลย ก็เวลาใส่ขึ้นไปก็คือสิง่ายขึ้น เพราะว่าตักจากฝั่งนี้ขึ้นมา ค่อยๆ ใส่ขึ้นมา เอาบักจกตักขึ้นมา อย่างน้อยก็ประมาณมื้อหรือ 2 มื้อนั่นแหละครับ เอา ผมให้ 2 มื้อละ เพราะว่าฝั่งละ 2 มื้อ ฝั่งละมื้อน่ะมา ค่อยๆ ไปเนาะ เดี๋ยวจูดเตาจั่งใด เดี๋ยวสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่ง ความสูง ความยาวเนาะ เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เขามีการกิจกรรมของหมู่บ้าน เดี๋ยวไปซอยเขาเฮ็ดเขาหยังก่อนเนาะ